ครับ อันนี้ไฟฉาย Ledlenser ครับ อันนี้ไฟฉาย Ledlenser จริงหรือเปล่าครับ เรามาดูกันครับว่ามันเป็นไฟฉาย Ledlenser จริงหรือเปล่า สุภาษิตโบราณของฝรั่งนะครับ เขาชอบพูดเสมอนะครับ บอกว่าการลอกเลียนแบบเนี่ยเป็นการแสดงถึงความนิยมชมชอบอันสูงสุดครับ ก็เป็นวลีที่ออกจะแนวประชดหน่อยนะครับ จริงๆก็ถ้าเกิดว่าท่านชอบดาราคนไหนท่านชอบ ท่านก็อยากจะแต่งตัวเลียนแบบเขาทำให้เหมือนเขานี่ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ แต่ว่าถ้าสินค้าเนี่ยออกมาเขาทำได้ดีแล้วท่านทำลอกเลียนแบบนะครับ ดูเหมือนแต่ไม่เหมือนเนี่ยนะครับ จะเป็นยังไงครับ ไฟฉาย Ledlenser เนี่ยครับก็เป็นไฟฉายที่มีประวัติยาวนานนะครับ ก็นี่จะครบรอบ ยี่สิบ ปีในปีนี้แล้วนะครับ ซึ่งในประเทศต่างๆเนี่ยนะครับก็ได้รับความนิยมมากมายนะครับ และแน่นอนครับ เนื่องจาก Ledlenser ตัดสินใจไปตั้งโรงงานผลิตที่ประเทศจีนนะครับนั้นเราก็ทราบดีว่าโรงงานจีนเนี่ยมันก็จะมีของลอกเลียนแบบมานะครับของก๊อปนะครับ ซึ่งวันนี้มันก็แพร่หลายมาสู่ในประเทศไทยของเราแล้วนะครับผมเผอิญว่ามีเพื่อนท่านหนึ่งซื้อไฟฉายมาแล้วก็บอกเออมาให้ตรวจสอบหน่อยเพราะรุ่นนี้เห็นทางร้าน ThailandOutdoor ไม่ได้มีจำหน่ายนะครับ เราก็เลยทำการตรวจสอบดูเช็คกับทางโรงงานนะครับ แล้วก็พบว่ามันเป็นของลอกเลียนแบบครับแต่มาดูรายละเอียดครับก็ต้องบอกเลยว่าเป็นของก๊อปเรียกถ้าก๊อปก็เรียกว่าก๊อปเกรด A เลยครับ ดูข้างนอกเหมือนนะครับ แต่ไส้ในจะเหมือนกันจริงหรือเปล่านั้นเป็นเรื่องหนึ่งนะครับ อันที่สองก็คือท่านจะรู้ได้ไงนะครับ ว่าไฟฉายที่ซื้อมาเป็นไฟฉายของแท้นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยครับถามว่าเราเสียอะไรนะครับ จากการซื้อของที่ดูเหมือนแต่ไม่ใช่นะครับผมตามดูนะครับ ผมเอาไฟฉายสองรุ่นนะครับ ซึ่งมีความละม้ายคล้ายคลึงกันครับ แต่ว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นอัปเดตกว่าก็คือเจ้า Ledlenser เอ็ม เอส สิบ นะครับ ซึ่งก็เป็นที่นิยมของสายนักเดินป่า แล้วก็สายวิ่งเทรลนะครับ ตอนนี้ก็มีไฟฉายอีกรุ่นหนึ่งซึ่งเป็นรุ่นเก่ากว่านะครับ เข้ามาในตลาดก็คือเป็นเจ้าตัว เอช แปด อาร์ นะครับ หน้าตาของ สอง อันเนี่ยจากกล่องนะครับ ก็เราจะดูว่าคือกล่องเนี่ยตัวนี้เป็นกล่องรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ เป็นกล่องที่ Ledlenser ดีไซน์ใหม่ขณะที่ตัวนี้เป็นกล่องรุ่นดั้งเดิมนะครับ มาดูหน้าตากันครับ หน้าตาเนี่ยพูดจริงๆเลยก็คือดูไม่ออกครับ ก็ต้องบอกว่าดูด้วยตาเปล่าๆเอามาวางเนี่ยดูได้ยากมากนะครับแม้กระทั่งผมถ่ายรูปส่งไปที่โรงงานเองเนี่ยนะครับเขาก็ยังแยกไม่ออกเลยครับว่าของจริงหรือของก๊อปนะครับผมแต่ว่าตัวนี้แน่นอนนี้เป็น เอ็ม เอส สิบ นะครับเป็นไฟฉาย Ledlenser ครับของแท้ซึ่งทางร้าน ThailandOutdoor เนี่ยเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับ ส่วนอันนี้เป็นไฟฉาย เอช แปด อาร์ นะครับ ซึ่งเป็นของลอกเลียนแบบนะครับผม มาดูรูปลักษณ์ภายนอกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวด้านหน้า headlamp นะครับนะครับ ดูตัวแบตเตอรี่นะครับนะครับตัวตัวตัวแบตเตอรี่ที่ใส่อยู่ด้านหลังนะครับ ตัวสายนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่างานเนี่ยเรียกว่าดูอาจจะดูไม่ออกนะครับ แต่ว่าสายของตัว สำเนาเนี่ยครับผมก็เรียกว่าเป็น Ledlenser สำเนาแล้วครับ สายเนี่ยก็จะดูอาจจะดูว่าไม่ทนทานกว่านะครับ ดูมันจะยืดง่ายตัวนี้สายเนี่ยเขาปรับปรุงเป็น headband ที่ ค่อนข้างหนากว่านะครับผมนะครับ ตัวไฟฉายโลโก้โลโก้อะไรเนี่ยเหมือนกันหมดเลยนะครับ โหมดการทำงานนะครับ ก็มีเหมือนกัน มีเหมือนกันครับเนี่ยครับขออนุญาตเปิดให้ดูนะครับ มีเหมือนกันครับ มีโหมดไฟ ไฟแรงไฟกลางนะครับ แล้วก็ไฟหรี่นะครับแรงกลางหรี่สามโหมดนะครับ เหมือนกันเลยนะครับผมนะครับ ก็ครับการใช้งานการปรับไฟฉายซูมเนี่ยนะครับ ก็ ของแท้ก็ปรับซูม สามารถปรับขยายปรับซูมได้นะครับ ของสำเนาก็เหมือนกันนะครับ ก็ปรับสามารถปรับซูมได้ แต่ว่าถ้าลอง มาขยับปุ่มปรับเนี่ยก็จะรู้ได้ดีเลยว่าปุ่มปรับตรงนี้มันจะดู ลื่นๆนะครับ มันก็เรียก มันมันลื่นปื๊ดไปหน่อยครับ ผมว่าไม่รู้ว่าใช้ไปสักพักหนึ่งมันจะลื่นแค่ไหนครับ แต่ว่าปุ่มปรับของของอันแท้เนี่ยมันก็จะ เขาเรียกมันไม่ได้ฝืดมากนะครับ แต่ว่ามันก็จะเป็นแบบ step ต้องหมุนช้าๆ ก็เรียกว่าถ้าวิ่งไปเนี่ย ถ้าเกิดเราใส่หัววิ่งไปเนี่ยแล้วว่าเขย่าเขย่าเนี่ยการที่ปรับมุมโฟกัสมันก็จะไม่เปลี่ยน ตัวกระบะถ่านเนี่ยก็เหมือนกันนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยแบตเตอรี่ของแท้นะครับ ก็ ปัจจุบันก็เป็นรุ่นสีน้ำเงินนะครับ ก็มีโลโก้ Ledlenser เหมือนกันนะครับนะเจ้าไฟฉายสำเนาเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นแบต จริงๆ แบตตัวนี้ก็เป็นแบต Ledlenser นะครับ แต่ว่าเป็นรุ่นเมื่อปีที่แล้วนะครับ ก็จะเป็นออกเป็นสีเขียวนะครับ ก็ความจุตัวนี้ก็จะน้อยกว่าตัวตัวใหม่นิดหน่อยนะครับผม อันนี้ก็ไม่ใช่นัยยะ แต่ว่าเรื่อง performance เดี๋ยวผมไปเราไปไปทดสอบกันดูครับว่ามันใช้ได้นาน เหมือนกับไฟฉาย Ledlenser ของแท้หรือเปล่านะครับผม ผมว่ามาคำถามซึ่งหลายท่านคงอยากทราบนะเราจะดูได้ไงครับว่าไฟฉาย Ledlenser เนี่ยมันเป็น ของแท้หรือสำเนา คราวนี้มาตอบคำถามหลายๆท่านที่คงสงสัยแล้วครับ บอกว่าแล้วเราจะดูได้ไงครับว่าไฟฉาย Ledlenser ที่เราซื้อมาเนี่ยเป็นของแท้นะครับ ผมบอก ข้อแนะนำได้สามอย่างครับผม นะครับ ดูรูปลักษณ์ภายนอกนะครับ บอกเลยว่า แยกไม่ออกครับ เอา ต่อให้เอาแบบมาวางคู่กันนะเป็นรุ่นเดียวกันมาวางคู่กันเนี่ยนะครับ ก็แยกได้ยากมากนะครับผมครับ แต่ว่ามันจะมีปัจจัยอยู่สามข้อนะครับที่ไม่เหมือนกันนะครับ อย่างแรกเลยก็คือว่า ไฟฉาย Ledlenser เนี่ยครับเราทราบดีว่ามีการรับประกันยาวนานถึงเจ็ดปีครับ แต่ว่าการรับประกันยาวนานเจ็ดปีเนี่ยก็ต่อเมื่อ ท่านลงทะเบียนนะครับผม ซึ่งในกล่องของไฟฉาย Ledlenser ทุกอันนะครับที่เป็นของแท้เนี่ยก็จะมี ใบสำหรับการให้ลงทะเบียนนะครับ อันนี้ง่ายมากเลยครับ เราก็ยิงเจ้า คิว อาร์ code เนี่ยครับ ยิงไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะกระโดดไปที่เว็บไซต์ Ledlenser ในการลงทะเบียนนะครับ เขาก็จะให้เรากรอกนะครับข้อมูลนะก็ที่สำคัญนะครับ ก็คือให้เรากรอกข้อมูลของเลข serial number ครับ ใช่ครับไฟฉาย Ledlenser ทุกตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟฉายคาดหัวนะครับ หรือไฟฉายมือถือนะครับ หรือเป็นตะเกียงก็แล้วแต่นะครับ จะมีเลข serial number นะครับ พิมพ์อยู่ทุกตัว อย่างเช่นไฟฉาย Ledlenser เอ็ม เอส สิบ ตัวนี้นะครับ ก็จะพิมพ์อยู่ตรงหัวนะครับ ด้านใต้คำว่า Ledlenser เอ็ม เอส สิบ ก็จะมีเลข serial number อยู่ เราก็กรอกเข้าไปนะครับ ดูตัวนี้นะครับ ตัวเล็กอาจจะเล็กหน่อยนะครับ ก็ถ้าท่านสายตากว้างไกลอย่างผมแล้วก็อาจจะต้องหาแว่นขยายมาส่องดูนิดนึงนะครับ แล้วก็พิมพ์เข้าไปนะครับ พอพิมพ์เข้าไปเสร็จเนี่ย ก็จะเป็นการลงทะเบียนทำให้ไฟฉายเนี่ยมีการครอบคลุมการรับประกันยาวนานถึง เจ็ด ปีครับนะครับลงทะเบียนง่ายครับ ไม่มีอะไรครับ เอามือถือท่านสแกน คิว อาร์ code ปุ๊บก็จะกระโดดไปหน้าเว็บไซต์นั้นเลยนะครับ ซึ่งเจ้าใบลงทะเบียนนะครับ จะไม่มีในไฟฉาย Ledlenser รุ่นที่เป็นสำเนาครับ เพราะอะไรครับ ไม่ใช่ว่าไฟฉาย Ledlenser สำเนาจะไม่มีเลข serial number นะครับ คือเขาก๊อปเกรด A เขาก็จะเอาเลขอะไรใส่เข้ามาสักตัวนะครับ เพียงแต่ว่าเลขตัวนี้มันไม่อยู่ในระบบของ Ledlenser ครับ มันถ้าเกิดเขาให้ใบนี้ไปแล้วลูกค้าไปลงทะเบียนเนี่ย Ledlenser ก็จะแจ้งบอกว่าสินค้าคุณเนี่ยไม่ค้นพบผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับในระบบนะครับ ก็คุณก็จะทราบว่าสินค้าตัวนี้เป็นไฟฉาย Ledlenser สำเนานะครับผมนั้นสังเกตง่ายเลยครับ ถ้าเราซื้อไฟฉาย Ledlenser สำเนามานะครับ จะไม่มีใบลงทะเบียนนี้มาด้วย ไม่มีนะครับ จะไม่มีใบลงทะเบียนนี้มานะครับ ถ้าซื้อของแท้นะครับที่รับประกัน เจ็ด ปีนะครับ จะมีใบรับประกัน มีใบลงทะเบียนใบนี้มานะครับ ผมจะเขียนรายละเอียดไว้เสร็จเลยว่าทำยังไงนะครับ นี่อันแรกนะครับ ข้อที่สองนะครับ จะมั่นใจได้ไงครับว่าเป็นไฟฉาย Ledlenser ของแท้ ก็ซื้อกับทางเราสิครับ ก็ซื้อกับทางร้าน ThailandOutdoor นะครับ แล้วก็ร้านเพื่อนๆที่เป็นคู่ค้ากับเรานะครับ ซึ่งเราก็จะมี list รายชื่อนะครับ อยู่ในหน้าเว็บไซต์ของ ThailandOutdoor อยู่แล้วนะครับ ถ้าอย่างเป็นสายวิ่งนะครับ ก็จะมีร้านดังๆ อย่างเช่นร้านพัดวาย ร้านหลายๆร้านที่นำเป็นเป็นตัวแทนเรานำไปจำหน่ายต่อนะครับผมนะครับ แล้วก็ ThailandOutdoor Shop ทุกสาขานะครับ เราก็สามารถจะซื้อได้นะครับ อันนี้ก็จะมั่นใจเลยครับว่ามีเป็นไฟฉาย Ledlenser ของแท้ครับผม ถ้าถ้าเกิดว่าซื้อมาแล้ว ไม่ <laughs> มีใบนี้นะครับ ก็ติดต่อผมโดยด่วนนะครับ ผมจะได้สอบถามเขาว่าเขาทำใบนี้หายไปไหนนะครับนะครับนั่นก็เป็นข้อสองนะครับ ข้อสามนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามนะครับ ที่ท่านมีปัญหากับไฟฉายนะครับ ท่านส่งซ่อมเนี่ยนโยบายของ ThailandOutdoor Shop เนี่ยในการเคลมเนี่ยง่ายๆครับ ก็คือซื้อที่ไหนเคลมที่นั่นนะครับ ก็สมมติว่าท่านซื้อกับร้านวิ่งเทรลร้านหนึ่งไฟฉายเกิดมีปัญหาขึ้นมา ท่านก็ส่งไปที่ร้านนั้นนะครับ เขาจะส่งมาที่ศูนย์ซ่อมเรานะครับ ในศูนย์ซ่อมเนี่ยมันจะมีระบบหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นระบบปิดนะครับ เราไม่ได้เปิดให้ user ทั่วไปใช้นะครับ มันเป็นระบบเช็ค warranty ครับ เราก็คีย์เจ้าเลข serial number เนี่ยเข้าไปปุ๊บนะครับ มันจะบอกเลยครับว่าไฟฉายเนี่ยเป็นไฟฉายรุ่นไหนนะครับ ขายกับประเทศไหนนะครับ ซื้อเมื่อซื้อไฟฉายมาเนี่ยเมื่อปีอะไรนะครับ บอกรายละเอียดหมดเลยนะครับดังนั้นก็แน่นอนครับ ถ้าเกิดท่านส่งไฟฉายสำเนามานะครับ ให้เรานะครับ เราเช็คนะครับ ตรวจสอบปุ๊บนะครับ ไม่มีเลขนี้ในระบบนะครับ เราก็จะไม่สามารถดูแลในเรื่องการรับประกันได้นะครับ เราไม่สามารถจะดูแลไฟฉายที่เป็นสำเนาได้ครับ อันนี้เป็นการลอกเลียนลิขสิทธิ์นะครับ มีผลทางกฎหมาย เดี๋ยวเราจะทำการทดสอบนะครับ ไฟฉาย Ledlenser เอ สิบ นะครับ ซึ่งเป็นของแท้เนี่ยนะครับ กับไฟฉายสำเนานะครับ เจ้า เอช แปด อาร์ ดูนะครับ ดู performance ดูว่ามันใช้งานได้เหมือนกันจริงหรือเปล่านะครับผม ก็เดี๋ยวทำการง่ายๆครับ เราชาร์จแบตให้เต็มนะครับ แล้วเราก็ลองเปิดไฟคู่กันนะครับ ดูว่าความแรงของไฟเนี่ยเท่ากันต่างกันยังไงนะครับ แล้วก็ระยะเวลา run time เนี่ยต่างกันหรือเปล่านะครับ ผมพูดตรงๆก็ไม่ทราบหรอกครับว่ามันจะดีไม่ดีแค่ไหนนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูผลกันครับว่าเป็นยังไงนะครับ สิ่งท้ายสุดเลยครับว่าถ้าท่านซื้อไฟฉายนะครับ Ledlenser ที่ไม่ใช่ไฟฉายของแท้นะครับเป็นไฟสำเนาเนี่ยท่านเสียอะไรไปบ้างนะครับ อย่างแรกก็คือท่านสูญเสียการรับประกัน เจ็ด ปีไปแน่นอนครับ ก็อย่างที่บอกครับซื้อที่ไหนเคลมที่นั่นนะครับ ถ้าเกิดร้านเขาไม่ใช่ร้านค้าที่เป็นตัวแทนจำหน่ายของเราเนี่ยเราก็ไม่รับการดูแลอยู่แล้วนะครับผม ปฏิเสธเลยนะครับ เราไม่รับการดูแลนะครับ แล้วก็วิธีการดูแลของเขาจะเป็นไงเราก็ไม่ทราบนะครับ แต่ว่าเราไม่สามารถจะเอาอะไหล่หรือว่าจะเปลี่ยน part หรือว่าจะเปลี่ยนตัวใหม่ให้ท่านได้นะครับ ประเด็นที่สองนะครับ ซึ่งผมคิดว่าสำคัญมากครับ ถ้าท่านเป็นนักวิ่ง trail นะครับ ท่านเป็นนักวิ่ง trail ultra ท่านต้องวิ่งนะครับ ข้างในป่าทั้งคืนนะครับ ท่านเกิดวิ่งนำไปนะครับ แล้วไฟฉายท่านเนี่ยเกิดขัดข้องขึ้นมานะครับลองนึกดูแล้วกันครับ อยู่ในป่าคนเดียวนะครับ แล้วก็มืดมิดนะครับ ท่านจะรู้สึกยังไงนะครับ ผมคิดว่าสำหรับหลาย ๆ ท่านนะครับ ไฟฉายเนี่ยนะอาจจะเป็นที่พึ่งยามยากนะครับ ในยามที่ท่านอยู่คนเดียว ฝ่าความมืดมิดไปคนเดียวนะครับ อยู่ในท่ามกลางป่านะครับ ถ้าไฟฉายนั้นนะครับ มันทำงานไม่สมบูรณ์นะครับ ท่านจะได้อะไรนะครับ ก็ พาลองพิจารณาครับ แน่นอนครับ ของสำเนาเนี่ยราคาก็อาจจะย่อมเยาวกว่าของแท้นะครับ เพราะว่า เขาไม่สามารถทำเรื่องการรับประกันที่ยาวนานได้ เขาไม่สามารถจะพิสูจได้ว่ามันทนทานได้จริงนะครับ ซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่ท่านครับ เราไม่สามารถจะไปบอกได้ว่าท่านควรจะซื้อของแท้หรือของสำเนานะครับ แต่ผมคิดว่า ของบางอย่างนะครับ ที่มันจำเป็นนะครับ มันมีความจำเป็นนะครับ ไฟฉายเนี่ยมันความจำเป็นในยามค่ำคืนนะครับ ท่านลองพิจารณาดูดีๆนะครับผม ก็ฝากไว้แค่นี้แหละครับ ขอบคุณครับผม